สวัสดีครับทองพูนครับ โอ้โห
อ่าครับ
ลีลาแบบนี้นึกถึงว่า
สวัสดีครับ
แรปเปอร์ที่ไหนมาชกมวยที่ลุมพินี พูดถึงการชกในวันนี้ของตัวเองสักหน่อยครับ
ครับก็วันนี้ก็รู้สึกอ่าภาคภูมิใจครับที่ที่ตัวเองแบบอ่าตัวเองตั้งใจซ้อมมากตั้งตั้งใจแบบมาโชว์ผลงานให้พี่ๆเพื่อนๆอ่าน้องๆได้ได้รับชมวันนี้ครับ ก็ภูมิใจครับ
วันนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 20 วินาทีเท่านั้นเองจัดการคู่ต่อสู้ได้ละ ซ้อมเหนื่อยกว่าตั้งเยอะ
ใช่ครับ ซ้อมแต่แต่ก็ก็คุ้มเราก็วางแผนไว้ว่าจะปิดให้เร็วที่สุด
อืม
ถ้ายกยกแรกเขาอยู่ได้ ยกสองก็ก็โดนกันอีกอีกชุดหนึ่งครับ
อืม ก็ต้องพยายามน็อกอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
นะฮะเปรียบเทียบกับการชกในไฟต์แรกของเราสักนิดหนึ่งเป็นไงบ้างในไฟต์นี้ เทียบกันละ
คือ ไฟต์นี้เรารู้สึกอ่าอ่า
ผ่อนคลายไหม
ก็กดดันน้อยลงครับกดดันน้อยลงแล้วก็อ่าในหัวนี่คือแบบเราเราโล่งมากขึ้นครับ
อืม
คือแบบอ่ารู้สึกแบบปลอดภัยมากขึ้นก็คือแบบสบายใจอะครับ
สบายใจมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็อ่ามีพี่ๆอ่าเป็นแฟนคลับแหละพี่ๆแฟนคลับที่ช่วยเชียร์นะครับ ก็ก็ทำให้อุ่นใจสบายใจครับ
อืมนะครับ หมัดที่ต่อยนะฮะ ได้ไปจากใครเอ่ย
อ่าหมัดนี้ของของอ่าต้องบอกตามตรงเลยครับ ก็หมัดหมัดของผมนี่หมัดชุดได้มาจากอ่าเหนือเพชรครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับที่ที่อ่าชกกันที่อ่าเจ็ดสีครับที่ผมได้ดูเดือดเจ็ดสีกับกับเหนือเพชรครับ
อืม อืม
เพื่อนกันครับก็ก็เลยแบบเราเราก็ก๊อปปี้เขามาครับ
ครับ อื
ก็พูดตามตามความจริงตามตรงนะครับ
ม อืม ครับผมนะ ก็วันนี้นี่สังเกตดูที่บริเวณมือขวาของทางทองพูนก็มีบาดเจ็บอยู่พอสมควรเหมือนกัน เริ่มเริ่มบาดเจ็บตั้งแต่ตอนไหนฮะ
อ่าเริ่มบาดเจ็บตั้งแต่อ่าสาม
ขณะชกแล้วยัง
อ่าเป็นเรื้อรังมานานครับสามสามเดือนกว่าแล้วครับ
อ่าฮะแสดงแสดงว่าบาดเจ็บก่อนชกสิ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ แล้วทำไงตอนนั้น
ก็เราก็อ่าหมัดซ้ายอย่างเดียวครับฮุกซ้ายงัดซ้ายฮุกซ้ายงัดซ้ายยับซ้ายให้ออกซ้ายให้อ่าให้มาแทนขวาให้แรงที่สุดครับ คือทุกทุกวันนี้ก็ซ้ายซ้ายก็หนักก็กว่าขวาขวาแล้วครับ
อ่าฮะ โอ้โหสายกลายเป็นซ้ายหนักกว่าขวาไปเลยตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
อือหือนะฮะ ได้โบนัสไปอีกสามแสนห้างวดที่แล้วได้ไหม
ได้ครับ
งวดที่เอางวดที่แล้วก็สามแสนห้าสองนัดกลายเป็นเจ็ดแสนแล้ว
แล้วน็อกยกแรกด้วยสองไฟต์ติดเลย
ครั้งที่แล้วกี่วิ
ครั้งอ่าครั้งที่แล้วอ่ายี่สิบสี่วีครับ
จำได้ไหม ยี่สิบสี่ครั้งนี้ยี่สิบ
โอ้โห
สองครั้งยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ไฟต์ต่อไปสิบหกวิ
หรือเปล่า
เอ่อที่หนึ่งเขาทำไว้อ่าสิบหกวิครับ ก็จะพยายามครับ
โอ้โห ตอนนี้หวังถึงไปไปชกวันใหญ่หรือยังเนี่ย
อ่าคือหวังหวังมานานครับ แต่ว่าเราเราโฟกัสอ่าทีละไฟต์ก่อนครับ คือเราจะทำทีละไฟต์ให้ดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุดครับ คือตอนนี้ก็มีความฝันไว้ว่าอยากอยากจะชกคู่เอกของ ONE ลุมพินีก่อนให้ก่อนให้ได้ครับ
อ๋อครับผม
ก็ไต่เต้าไปทีทีละระดับครับ
มีแฟนๆถามมาเยอะมากเลย สไตล์การแต่งตัวของทองพูนออกมาจากไหนเนี่ยเราคิดเอง
อ่าก็เราหลงใหลวัฒนธรรมมาฝั่งตะวันตกครับของอาอเมริกาแก๊งเตอร์ครับ หรือว่า Chicano ครับ แล้วก็ Mexican gang ครับ คือชอบชอบการแต่งตัวคือเขาเขาสุขุมนุ่มลึกอ่าเป็นแลจะดูเป็นอันธพาลแต่ว่าเขาเขาแบบสุภาพบุรุษครับ ชอบครับ
อืมครับผมนะครับ แฟนคลับของเราได้ตามเชียร์ตามลุ้นอยู่เยอะมากเลย อยากจะบอกอะไรถึงแฟนคลับบ้าง
ครับก็อ่ากราบขอบพระคุณแฟนคลับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ที่อ่าเชียร์ทองพูนนะครับ ก็อ่าอาจจะชอบสไตล์การชกหรือว่าสไตล์การแต่งตัวก็ก็ ถ้าสิ่งไหนที่เป็นอ่าที่ดีก็ก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างเอาเป็นแบบอย่างครับ สิ่งสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ก็อ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาครับ
ครับ ครับผม
มีฉายาไหมครับ ชอบชื่อฉายามากเลยพูดให้แฟนมว่ยได้ฟังหน่อย
อา ฉายาก็ผมผมรู้สึกภูมิใจที่อ่าเป็นพ่อผมครับพ่อพ่อพ่อเด่นดวงครับเขาตั้งให้ครับมนุษย์ทองคำครับก็ชอบชอบชื่อนี้ครับ
อืมมนุษย์ทองคำ
ใช่ครับทองพูนมนุษย์ทองคำ
มี
อืม
มีอีกนิดไหมมีอีกนิดไหม
<laughs> เดี๋ยวติดเลทครับ
อ๋อ
ไม่ได้ครับ
พี่เห็นตาข้างขวาแดงอยู่โดนอะไร
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับอ่า
โดนอะไรมา
เหมือนจะโดนหมัดหมัดยับเขาครับ โดนศอกเขาเนี่ยครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ การชกนมเล็กเริ่มเข้ามือเริ่มชอบไหม
อ่าชอบมากเลยดีกว่าครับชอบมากเลย
ชอบมากเลย
คือเราเราเป็นมวยสไตล์แบบไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมีไม้มีเชิงไม่มีอะไรเลย เราก็ใส่กันเราเอาร่างกายมาสู้กันเลยเราใจมาสู้กันเลย ไม่ไม่ต้องมีอะไรไม่เอาเปรียบคนดู ไม่เอาเปรียบคนจัดใส่กันให้เขาสนุกแพ้ไม่เป็นไรน็อกไม่เป็นไร ตัวเองน็อกไม่เป็นไร ให้คนดูเขาประทับใจครับ
ต่อไปนี่คือชกแต่สามยกไหมหรือว่ามวยไทยห้ายกถ้ามีโอกาสก็ไปชก
อ่าก็ก็แล้วแต่ดุลพินิจของของท่านโปรโมเตอร์นะครับ ก็ผมก็ได้หมดครับแต่ใจจริงผมก็อยากจะชกสามยกครับ เพราะมันมันเป็นเส้นทางของผมที่ที่ผมผมแบบรู้สึกภูมิใจพอใจมากครับ
ชกมวยไทยห้ายกนี่เคยได้เข็มขัดแชมป์อะไรไหมครับ
ก็ไม่อ่าเป็นลุ่งๆดอนๆครับไม่ไม่ค่อยเก่งครับมมวยห้ายกก็ก็มีแชมป์ตามภูธรนะครับ แต่แต่แชมป์เวทีมาตรฐานยังยังไม่มีครับ เพราะว่าเราเราเป็นมวยทรงแบบ fighter ไม่ค่อยถูกตลาดในมวยห้ายกเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นไปได้ในไฟต์หน้าอยากเจอใครฮะ
ก็เอ่ ก็อย่างว่าแหละครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ
มีเล็งให้ยังฮะมีเล็งไหมว่าสักคนหนึ่งไหมอื้อหืออยากชกแล้วเกินคนนี้
ของ อืมยังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นครับ โฟกัสตัวเองครับ ซ้อมให้หนักที่สุดครับ
ทำให้หนักที่สุด
แล้วก็เจอใครก็ได้ครับ แล้วก็กลัวคนเดียวคือลูกพี่ครับ
เจ๊แขกหรือว่าเดดดวง
ใช่ครับ กลัวเขาเอ่อเขาไม่ทำต่อ
อ่า นะ นะ แล้วแล้วป๋าเดดดวงนี่เขาสั่งสอนอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เอาแกแบบ train หมัด train train ตบอ่าเตะขา train แบบไม้มวยไทยก็ ทุกอย่างครับแกแกแบบน่ารักมากผมผมรักแกครับ
ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้าหนะครับ
ครับก็ฝากอ่า FC ทุกท่านนะครับ ทั้งทั้งอ่าในในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ก็ถ้าฝรั่งบางคนก็อาจจะฟังไทยรู้เรื่องบ้างนะครับ <laughs> ก็ก็ฝากเชียร์ทองพูนนะครับ ก็ก็ทองพูนก็ซ้อมหนัก ซ้อมหนัก ซ้อมหนักแบบ คือทหารที่ว่าหนักแล้วทองพูนผ่านไปแล้ว ยังไม่หนักเท่านี้ครับ ทองพูนตั้งใจแบบใครก็ได้ที่ที่สามารถยืนให้ครบสามยกก็สนุกครับ
โอเคครับ
อยากอยากให้ทุกคนแบบได้ชมสนุกครับ
ทรงผมนี่ตัดมาเพื่อให้เข้ากับแว่นกับสร้อยปะ
อ่าเป็นสไตล์ครับเม็กเม็กเม็กซิกันครับเม็กซิกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
คอนเซปต์ อืม โอเคครับ
แว่นดำหัวโล้นอ่าประมาณนี้
โอเคครับ
แสดงว่าไฟท์ไฟท์ที่สามที่ที่จะต่อยใน ONE ลุมพินีก็ต้องสไตล์นี้ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวต้องคอยดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม
คือ
ต้องมาฮิปฮิปฮอปโยกโยกมาไกลแล้วไหม
มาหรือเปล่า
อ๋อไม่
ว่าจะมีพ็อปอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่า
คง คงจะไม่ไม่ไป way นั้นครับเพราะว่าตัวเราเป็นเป็นคนที่ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะก็จะเป็นนิ่งๆก็
อืม
อ๋อ
จะเป็นแนวนี้ครับโยไม่ค่อยเป็น
นะถ้าถ้าแรปมันจะพูดเยอะเนาะอืมโอเคครับ
ใช่ แต่ก็ชอบครับแต่ก็ชอบ
โอเคครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับน้อง อ้าว
มวยพักยก 118 เรทราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5%ทุกสิ้นเดือน ระบบ auto เล่นง่าย add ไลน์ at pk 118